ก็สวัสดี กับเช้าวันศุกร์นะครับ เช้าวันศุกร์ ก็ เช่นเดียวกัน ปล่อยแกออกมา กินหญ้า ภายในป่า ภายในป่าก็ฝนตก เมื่อวานก่อนนี้หญ้าก็ ชื้นขึ้นมาหน่อย ชื้นตาขึ้นมาหน่อย ก็พอได้เล็มครับพอได้เล็ม ไม่ถือว่า เหี้ยนมากหญ้าสำหรับหญ้า แกชอบหญ้าสั้นๆเหี้ยนๆอย่างนั้นแกชอบเล็ม หญ้ายาวแกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ กินง่ายครับกินง่ายจัง โดนฝนเมื่อวานก่อน ชื้นตาขึ้นมาหน่อย พอได้ พอได้เลี้ยง พอให้แกได้เล็มกันไปวันๆครับ